วันนี้เราจะมาทำไมเลขา
เปิดกล่องจุ่มกันจ้า
อย่าเพิ่งดูการเลขาอย่าเพิ่งดูการ อุ๊ยเห็นสีแล้วโอ้โหไม่ก็พวงกุญแจอีกแล้ว
เออ
มันพี่พี่น้องกันหรือเปล่าวะทุกคน
เออมันเป็นพี่น้องกัน
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับผม
ตั้งหวังเจ๊ง
เฮ้ยพอแล้วเออวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นหน้าปกคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำไมเลขา
เปิดกล่องจุ่มกันจ้า
โอเควันนี้เราจะมาเปิดกล่องจุ่มกันอีกเช่นเคยนะครับและ
เป็น อี พีที่อะไรก็ไม่รู้นะ
ภาคสองบอกเลยว่าเลขาเนี่ยโอ้โหชอบกล่องจุ่มมากครับทุกคนและคลิปนี้ใครที่ชอบกล่องจุ่มบอกเลยว่าตอบโจทย์พวกคุณอย่างแน่นอนนะครับวันนี้
อย่าพลาดอย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันอืม
เออและวันนี้เรามีกล่องจุ่ม
วุ้ย
ยังไม่หมด
มีมีแต่น่ารักน่ารักน่ารักหมดยัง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 วิมีมีมีอีก
เดี๋ยวผมจะเสกให้มันวางให้เรียบร้อยที่สุดปริ้งเอ๊ะเรียบร้อยยังเลขาเรียบร้อยเนาะ
สวยแล้วสวยแล้ว
เออได้อยู่ได้อยู่และก่อนจะไปดูการเปิดของพวกเราสองคนนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมและยังไม่กดติดตามฝากติดตามด้วยมึงจะพูดอะไรนัดกันก่อนดินัดกันก่อน
ไลค์กดแชร์ ใช่ อ่ะพูดให้พูดให้พูด
เออพูดไปแล้วแค่นั้นแหละกดไลค์
โอเคปะ เดี๋ยวไปดูกันเปิดกัน
เอาเลยเลขาอยากได้กล่องไหนเปิดจุ่มเอาเลยครับ
เปิดกล่องนี้ดีกว่า
เอากล่องนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรอันนี้
ฟัฟเฟอร์ฟัฟฟี่ฟัฟฟี่
ฮะ ฟอฟฟี่
ใช่
อ่านว่าฟอฟฟี่หรือว่าฟอฟไฟ
ฟัฟฟี่
ฟอฟฟี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคอะ
นี่นะน้องจะมีให้รู้สี่สี่ตัวดูดูข้างกล่องให้ดูข้างกล่อง
เออนี่เป็นสี่ตัวอย่างนี้นะครับเอ้าไม่มี secret อะเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เออไม่มีก็มันน่ารักไงมันน่ารักอยู่แล้วมันน่ารักทุกตัวเลยเอ
อ๋อ โอเคอ่ะเลขา
๊ เดี๋ยวแกะดีกว่า
จุ่มกล่องแรกเลย
อันนี้คืออยากได้ทุกตัวเลยตัวไหนมาก็ได้อุ้ย
อะไรอุ้ยนี่เปิดออกมาแล้วดูการ์ดละอันนี้
ไม่รู้
PRATHAN เห็นการ์ดแล้วนะ
แต่ว่าได้ไข่ ของฟาฟี่อุ้ยสวย PRATHAN อุ้ยมีอุ้ยอันนี้แบบสียังไงอะแบบสีแบบเหมือนสีสีลุ้งน้องชื่อน้องอะไรอะอ่านไม่ออกเป็นภาษาจีน
เออไม่รู้ชื่อนะทุกคนภาษาจีน
อุ้ยน่ารักอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใครรู้ชื่อตัวนี้คอมเมนต์มาใครรู้ชื่อตัวนี้นะครับตัวตัวแรกคอมเมนต์มานะครับทุกคน
เฮ้ยแต่ว่าเกินคาดมากเลยนะ
อ๋อนี่ไงชื่อ
ไม่มันอยู่ข้างกล่องอยู่แล้วสีมันไอไอศครีมอะเฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เออ เฮ้ยดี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 ตัวแรกตัวแรกตัวแรกมาแล้วนะครับ
PRATHAN อยากเปิดไหมอะให้กล่องนึงให้ PRATHAN กล่องเดียว
อ่ะกล่องนี้ได้ไหมอันนี้เป็นพวกผมเลือกมานะเป็นกล่องกล่องจุ่มวันพีซนะครับทุกคน
เออวันพีซวันพีซ
เออมันจะเป็นโมเดลเป็นโมเดล
นี่ไงตัว เออเป็นนี่เป็นโมเดล
รอบที่แล้วผมเอามาผมได้ตัวนี้ผมได้ตัวนี้กล้องเห็นไหมนี่ผมได้ตัวนี้นะครับลุ้นดิมันไม่ต้องลุ้นได้ไงล่ะเปิดมาจะได้ฐานมันก่อน
อ่ะ PRATHAN เอากล่องไปเขาจะขาดูการ์ดเฮ้ยเลยค่ะเห็นการ์ดแล้ว
อย่าดิอย่า
เฮ้ยโคตรนะ
อย่า spoil กันดิ
อึ๊บอึ๊บ
อะไรวะอะไรวะตัวอะไรวะเฮ้ย
โคตรเท่อะมีสองหน้าดูดิเนี่ยการ์ด
เท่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 
ทุกคนดูการ์ดการ์ดมีสองมันมีสองหน้าตัวเดียวมีสองหน้า
เท่เท่เท่
นี่นี่ไงมีอีกนี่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 
โอ้
ความเท่มันมีสองหน้าไง
เดี๋ยวเราประกอบกันประกอบกันเออเดี๋ยวแต่เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะให้ไปดูสิ่งที่เลขามีทั้งหมดเลยกล่องจุ่มที่เลขามีทั้งหมดผมจะพาไปดูท้ายคลิปนะทุกคนว่าเลขามีอะไรบ้างเออเดี๋ยวไปรีวิวเลยนะครับบอกเลยว่าเยอะมากเลขานี่โอ้โห ผ่านเห็นทีไรแบบต้องซื้อตลอด
ถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะหงุดหงิดนะคะทุกคนถ้ามันอยากได้แล้ว
เออผมก็ต้องพาไปซื้อเหมือนวันนี้แหละนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้องบิดนิดนึงอ่ะอย่าล่วงนะอยู่ตรงนี้นะ
ไง อ่า
อะไรขาจะเอากล่องไหนต่อไป
ขอเป็นกล่องน้องไลลาดีกว่า
อะไรนะอันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่าน้องไลลาอันนี้เป็นกล่องไลลา
ไลลาทอย
น่ารักน่ารัก
อุ้ยทำไมมันเบาๆวันเนี้ยทำไมมันเบาๆนะ
คือทุกคนนะคะน้องไลลาเนี่ยเป็นที่เลขาอยากได้มากเพราะว่ามันมีแบบสีน่ารักน่ารักเห็นไหมเนี่ยมันจะแบบสีจริงๆตามจริงอยากจะไปตามหาคือยกบล็อกเลยนะคะทุกคนจะเลขาอยากได้ยกบล็อกเลยแต่ว่าไปถึงร้านนะคะทุกคนเซอร์ไพรส์มากเหลือตัวสุดท้ายเหลือกล่องเดียวอ่ะแล้วแบบเอาตามจริงเลยค่ะอยากได้ยกบล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแอบเซลเสีย feel นิดหน่อย
นี่กล่องเดียวอันนี้มันอาจจะเป็น secret ก็ได้
เออจะเป็น secret ตรงเนี้ย
ดูตัวประมาณนี้มีประมาณนี้นะครับมี secret นี่ตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้
ใช่ นี่ เปิดมาแบบเยอะมากมายยังไม่เคยได้ secret สักตัวเลย
นะโม ไป
นี่
ลงคาถาละ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ secret ก็อยากได้สีชมพูนี่ชมพูเลย
อย่างไรสีชมพู
ชมพูเข้มแล้วก็สีดำโอเคเปิดดีกว่าอืมมาละพร้อมละ
เอายัง เฮ้ย
กาขอให้ได้ตัวสีที่ชอบเธอซาถูกขอให้ secret แตกทุกคนดูก่อนให้ทุกคนดูก่อนดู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 
ผมเห็นการ์ดแล้ว
สีอะไรสามสองหนึ่ง
ชอบเปล่าทำไมสีฟ้าไม่ชอบอ่ะ
ไม่อยากได้สีนี้
อ่าอันนี้แจกเลยแจกคนดูเลย
ไม่แจก
ไม่อยากได้ไง
ซื้อไว้ได้
ไม่อยากได้ก็แจกใช่ไหมทุกคน
อยากได้นี่เอ้ยมันไม่ใช่สีเขียวนี่หว่า
เป็นสีมิ้น
มันเป็นสีมิ้นท์
เป็นสีมิ้นนี่การ์ดการ์ดผมเห็นการ์ดแล้วตอนแรกอ่ะนี่เป็นตัวนี้นะครับแต่มันน่ารักกันทุกคนดูลูกดูลูกตาดิทุกคนดูลูกตาดิแบบน่ารัก
อุ้ย เออมันน่ารัก ตัวนี้อาจจะไม่ได้ห้อยกระเป๋าเดินทางคล้ายๆคล้ายๆลาบูบู
ใครอยากได้ ใครอยากได้อย่าผมแจก
ไอ
เห็นไหม้ล่ะเลขาไม่อยากให้แจกครับทุกคน
เดี๋ยวจะมีตัวแจกเดี๋ยวขอเลือกก่อนเออเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวแจกเหรอ
ใช่เดี๋ยวขอเลือกก่อนว่าถ้าให้จะได้
อ้าวเล
มันสงสารน้องก็ไม่อยากปล่อยน้องออกไปอ่ะ
เลขาพูดแล้วนะมีตัวแจกนะ
เดี๋ยวจะไปคัดให้
มีจริงเปล่า
เดี๋ยวจะไปคัดสักตัวสองตัว
ใช่หรือเปล่าแจกหรือเปล่า
เออจริงจะแจกจะยอมแจกแล้วกัน
ต่อไปผมขอผมขอเลือกจริงๆผมเลือกคิมมอนตัวนี้มา
อันนี้มันน่ารักด้วยไง
เลขาจริงๆตอนแรกไม่อยากเอาเลขาตอนแรกไม่อยากเอาเลยผมจัดมาเลยนะครับมาโอเคนี่ทั้งหมดก็จะมีนี่นะครับผมอยากได้ตัว secret ยังไงก็อยากได้ตัว secret แต่ไม่เคยได้เลยไม่ว่าจะเปิดกล่องไหนก็ไม่เคยได้กันเลยนะตัว secret อ่ะ
เออเปิดเถอะลีลาจังนี้พูดหน่อยดี
เอาเปิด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  เดี๋ยวสิ
เต้นแล้วเนี่ย
ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่
บอกยังว่าตัวนี้คือตัวอะไรเออน้องชื่อ
คิมมอนเวอร์ชันเวอร์ชันอะไรอะ
ไม่รู้ใช่ไหมก็เปิด ไป
Over the Moon หรือเปล่าผมอ่านถูกไหมทุกคนมันคือตัวอะไรเนี่ยซื้อมาไม่รู้แต่ชอบในความน่ารักของแต่ละเวอร์ชันมากนะครับทุกคน
มันน่ารักอะตามมันน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดูการ์ดดิอย่าเพิ่งดูการ์ดเลยขายเพิ่งดูการ์ด อุ๊ยเห็นสีแล้วเฮ้ย สีฟ้าสีเขียวมิ้นท์ผสมกันโอ้โหไม่ก็พวงกุญแจอีกแล้วอืมกลิ่นหอมโอ้ มันช่างน่ารักเหลือเกินทุกคนมันมันเหมือนพี่น้องกันหรือเปล่า
เออ
มันพี่พี่น้องกันหรือเปล่าวะทุกคน
เออมันเป็นพี่น้องกันนี่เป็นพี่นี่เป็นน้อง
เฮ้ย ใช่เหรอเป็นพี่น้องกันเหรอ
คิดว่าจะเป็นช้างไม่ใช่ช้าง
เฮ้ย
เออน่ารักเอาให้มันคู่กันปะล่ะ
เลขาเร็วๆเหลืออีกไม่กี่กล่องแล้วเนี่ย
ขอ อันนี้เปิดนี้ดีกว่าน่ารักมาก
เฮ้ยตอนนี้เหลือกี่กล่องนะสามกล่องเหรอ
ใช่
เฮ้ยเหลือสามกล่องเอ้าเปิด
อันนี้อันนี้น่าจะเป็น Baby Three นะแต่ไม่รู้เวอร์ชันไหนน่าจะเวอร์ชันสองหรือสามประมาณนี้ที่สองเนี่ย
มันเป็นภาษาจีนเนี่ยมันเบบี้ที
Baby Three ก็ไปเปิดดูแล้วก็เคยเคยเออ
จริงเหรอ แล้วทำไมเป็นภาษาจีนวะอย่าบอกเลยว่าท้ายคลิปเดี๋ยวพาไปดูของสะสมเลขานะครับแล้วลองของผมด้วยรวมถึงของผมด้วยผมก็ยังไม่เห็นการ์ดอะ
อุ้ยไหนขอดู secret หน่อย
มี secret ตัวนี้
ขอให้มี secret เถิดเพียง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  สามสองหนึ่ง โอ้ยสีชมพูมีมีซิปจริงๆมันเป็นกระเป๋าทุกคนมันเป็นกระเป๋า
ไหนลองรูดขึ้นมาดิ
นี่ ดูน้องเป็นกระเป๋าใส่เหรียญนี่กระเป๋ามีกระเป๋า
เฮ้ยเป็นกระเป๋าเฉย
นี่มีซิปเป็นหมูอันนี้เราเป็นหมูเป็นว่าพริก
อ่า
พริกอุ้ยน่ารัก
<laughs> หอมไหมกินหอมไหมนี่นะครับการ์ดจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเออ
คล้ายๆตัวแรกเลย นี่PRATHANมันมี
วางไว้เอาวางไว้ ไม่มีที่ไว้แล้วทุกคน
อันนี้ไม่ให้PRATHANเลือกนะคะทุกคนเลขาอยากเปิดเองเลยอ่ะมันเป็นที่แบบว่าอันนี้มันจะเป็นตัวที่แบบสวยมากอันนี้คือปกตินะคะทุกคนปกติจะเป็นแบบว่ามีตัวอย่างเงี้ยจะเป็นตัวที่แบบตั้งได้แบบยืนนะทุกคนแต่ว่าตัวนี้พิเศษคือน้องเป็นแนวนอนน้องเป็นตัวนอนน่ะ
พิเศษยังไง ใช่เหรอ
ใช่ดูดิเนี่ยเห็นไหมน้องเป็นแบบรุ่นตัวนอนนะไม่ใช่ไม่ได้แบบตัวยืนตัวตั้งนะน้องเป็นแบบว่าตัวนอนอ่ะให้
ใช่เหรอวะขอให้ได้ secret นะทุกคนทำไงจะแกะให้มันสวยวะ
PRATHANนี่ไงมันมีที่แกะตรงนี้ เนี่ยแกะกล่องไม่สวยอีกแล้วเออเนี่ยแกะตรงนี้ก็จบแล้ว
คนมันไม่รู้อะใช่ไหมทุกคนเออ
ป้าป้า มาไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด
เลขาห้ามดูการ์ดอุ้ยตัวใหญ่ว่ะ
อะไรค่ะไม่ดูการ์ดหรอกอ่ะเราเราลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกัน
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่ว่ะ เปิดเลย
ขอให้ได้ secret เถอะไม่ได้ secret ขอตัวนี้
ไม่ได้หรอก ดูสีก็ไม่ใช่ละแพนด้า
เฮ้ย
เออ
secret ไม่ให้ secret ตัวนี้
ตัวแพนด้านี่ตัวแพนด้า
นี่ นี่ไงบอกเราต้องเป็นตัวนอน
เฮ้ยทุกคนดูหน้ามัน
นี่
ทุกคนดูหน้ามันดิแบบนอนแบบแก้มบู่อะ
เออสวยอ่ะ
นอนแก้มบู่เงี้ย
ไหนขอดูหน่อย นอนนอนอย่างเงี้ย
แก้มแก้มย่นลงมาเลยอะนอนแบบแก้มย่น
อืมเอ๋เอ๋กินนมกินนม
อะไรอันนี้ไปห้อยกุญแจรถเนี่ยดู
โอ้โหเวอร์กุญแจรถโอ้โห
แบบตกก็ไม่หายนะทุกคนนะ
อันนี้เป็นเวอร์ชันนี้เป็นมีเสื้อมาให้ด้วยนี่แบบมีเสื้อมีอะไรมาครบมีกระเป๋าด้วยนี่กระเป๋าเดินทางเปิดได้เปิดได้
เออสวยสวยสวย
นี
เอาจริง่
กระเป๋าเปิดได้
เหรอเฮ้ยเท่ว่ะ
น่ารักนี่ไงน่ารัก
เฮ้ยอันนี้ผมขอเปิดได้ไหมอะ
ไม่เอาก็เปิดไปแล้วโคลัน
อันนี้ผมคนเป็นคนบอกว่าให้เลขาเอามาเองนะตัวเนี้ยกล่องใหญ่เนี่ยอ่ะเลขาเปิดเลย
นี่แปดร้อยเก้าสิบอันนี้เป็นของอะไรสตาร์มูโบ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ทำเสียงก่อน อันนี้ไม่มี secret เฮ้ยมันเป็นมันดูยังไงอะPRATHAN เป็นราศีไหม
อุ้ย ใช่เหรอลองโชว์ให้น้องๆดูดิ
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยไม่น่าใช่นะเกิดราศีต้องมีสิบสองราศีแต่นี่มันมีมันมีแค่สี่ตัวแบบเนี้ย
ไม่ราศีหรอกเอาเลยเอาเลยเลย ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะทุกคนนะ
อ๋อ กล่องนี้เป็นเซตนี้
เอออันนี้แขนหลุดอีกแล้ว
ขอเปิดดีกว่า
อันนี้แขนหลุดอีกแล้วเดี๋ยวผมเอาแขนวางไว้ก่อนเดี๋ยวต้องหากาวมาหยอดจริงๆอ่ะอันนี้เป็นวันนี้กล่องใหญ่กล่องใหญ่มันต้องน่ารักแน่นอนเห็นเลยเหรอ
เออตรงไหน ไม่มีซองอ่ะ
อย่าบอกนะบอกบอก
ว้าว อู้ยอย่างสวยดูดินี่มีเขามีนี่มีเขาอุ้ยสวยสวยสวยมีการ์ดด้วย PRATHAN อุ้ยน่ารักเดี๋ยวแกะแกะให้ดูแกะให้ดูอุ้ย
นี่มาขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย
เฮ้ยเป็นนางเงือกมันเป็นขี้มันเป็นอุ้ยมังกรเฮ้ยสวยนะ PRATHAN
โอ้หอม
อุ้ยน่ารัก
อะไรของ PRATHAN
น้องแบบน้องแบบอุ๋งอุ๋งอ่ะ
เออขนนิ่มมากทุกคนขนนิ่มมาก
อุ้ย ขนนุ่มฟูมีตาสองสีด้วยนะมีนี่มีมีสีชมพูกับสีม่วงเห็นไหมอ่ะให้ดูใกล้ๆนี่เป็นไงน่ารักไหม ปิดท้ายแบบสวยงามมาก
อันนี้ผมเลือกไงอันนี้คือผมเลือกมาแล้วทุกคนนะโอ้โห เดี๋ยวพาทุกคนไปดูดีกว่าเอาพวกนี้ไปวางไว้ด้วยเออแล้วแล้วพาทุกคนไปดูพร้อมกันว่าทั้งหมดที่เลขามีตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนไปไปดูกัน
ไปทุกคนเดี๋ยวเลขาพาไปดูของเลขาว่ามีอะไรบ้างแบบมีตัวอะไรบ้างดูดิเต็มแล้วนะทุกคน
คือว่าบังโล่ไว้หมดแล้วอะบังโล่ YouTube สองอันไปแล้วอะ
ใช่แบบจะเต็มละจะเต็มทั้งสามชั้นอยู่แล้วตอนเนี้ยไม่มีที่จะวางละ
เออ บอกคร่าวๆดีกว่ามีอะไรบ้าง
เอออันนี้ก็จะเป็นแบบคิมมอนอันนี้ก็คิมมอนรอบแรกใช่ไหม
เออ
คิมมอนเบบี้ที Powerpuff Girl นี่โมเดลเหมือนกัน Powerpuff Girl เหมือนกันแบบเป็นโมเดลกับกุญแจพวงกุญแจอันนี้ก็เป็นนายย่านายย่าไหมใช่นี่ก็เป็นนั่นแหละลาบูบู ไม่รู้เป็ดอันนี้ก็ได้มาวันเกิดนี่อันนี้ของนอตตี้
อ่านอตตี้ให้วันเกิดอันนี้
นี่นัตตี้ให้วันเกิดอันนี้บ่าวอาร์มให้วันเกิดแต่ตัวนี้คือน้องเป็นกระเป๋านะคะทุกคนเป็นกระเป๋าสะพายข้างอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออน้องเป็นกระเป๋าสะพายข้างอันนี้ก็จะเป็นของเหมย เหมยให้มา
น้องเป็ดอ่า
ใช่อันนี้เพิ่งเปิดมานี่ก็มีแค่นี้
นี่นะแล้วส่วนมากก็จะมีของผมนี่เป็นรถโมเดลเต็มเลยนะทุกคนนะ <laughs> มีรถนะครับอันนี้แค่ส่วนน้อยมาดูบรึ๊บนี่คือผมยังไม่ได้หาชั้นมาใส่มาวางทุกคนตอนนี้คือแน่นไปหมดแล้วนะครับทั้งชั้นนี่แน่นไปหมดเลย
ถ้า ใครใจดีอยากซื้อชั้นให้ก็ได้เลยค่ะเดี๋ยวที่เอ่อ
เฮ้ยจริงเหรอหาสปอนเซอร์เลยเหรอ
ทักมาตรงที่อยู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวทักมาในในข้อความ
<laughs>
PRATHAN เลยค่ะใน
เออใครมีแบบเขาเรียกว่าไง
เออ
ขายชั้นขายอะไรนะขายชั้นวางโมเดลตู้ใส่โมเดลเงี้ย
เออขายชั้นค่ะ อยากอยากได้ตู้โมเดลที่มีไฟด้วยนะแบบเปิดไฟมีสวิตช์เปิดไฟด้วย
อ้าวโห อันนี้คือขอเขาแล้วเรื่องมากด้วยให้อะไรก็ไม่ได้ด้วยโอเคติดต่อมาตามไลน์ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับ <laughs> มาขอสปอนเซอร์เนียนๆน่ะ
เออเออ
โอเค
ถือโอกาสไงแต่ตอนนี้น่ารักไม่ไม่รู้จะเอาไหนไปใช้ห้อยห้อยกระเป๋าดีอ่ะ
ไม่ต้องห้อยหรอกตั้งโชว์ไว้รอตู้รอตู้
อ๋อนี่ต้องห้อย โอเคค่ะทุกคนก็มีแค่นี้นะคะสำหรับกล่องจุ่มหรือว่าตุ๊กตาพวงกุญแจของเลขานะคะถ้าใครอยากให้อยากจะให้ของขวัญเลขาสนับสนุนเลขาให้สะสมก็ได้เดี๋ยวทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปนี้อ่ะใครอยากเผื่อมีใครอยากส่งมาให้ไงแบบเอ็นดูเลขาเลขาชอบกล่องจุ่มอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลย เหรอ มันมันคิดว่าจะมี
ดู
อี พี สามไหม
มี
โอ้โหต้องมีอีกเหรอ
มันยังได้ไม่ครบกล่องเลยเดี๋ยวเรื่องแมนแมนชาวอ่ะแมนชาวเออ
คอนเทนต์นี้แพงมากครับทุกคนแต่ก็มาถ่ายทุกคนดูไม่เป็นไรนะครับโอเค
นี่นี่จะบอกนี่
ตัวที่มันนอนน่ะเหรอ
เออตัวที่มันนอนอ่ะมันน่ารักมันแบบมันแบบไม่สนโลกอ่ะนอนไม่สนโลกอะไรเลยอ่ะ
อ๋อโอ้โหไปไปไปถ้ามี อี พี หน้าเดี๋ยวก็ถ่ายลงให้ทุกคนดูอีกนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งด้วยนะครับตอนนี้จะถึงสองล้าน subscribe เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับช่อง YouTube ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ใช่